ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมวิธีการเล่นของน้อง Dextra ข้าไม่จะเธอใน patch ปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะฮะใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกันเดี๋ยวฝากกดนี้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานแล้วไม่กดกันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและที่สำคัญจะ สามแสน subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับทุกคนอีกนิดหนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนขอบคุณมากครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับก็คือน้อง Dextra ในสายคิที่เร่ง damage ได้คิหนักหน่วงเกือบที่สุดแล้วกันผมไม่เอาคิสุดแล้วกันมาอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของดาบโซลิเวอร์นะเอามาเร่งความแรงในการโจมตีนะครับถึงจะไม่มีดูดเลือดแต่ Dextra ไม่จำเป็นต้องใช้ดูดเลือดอยู่แล้วนะจ๊ะต่อมาก็เป็นรองเท้ากันซีซีครับจะได้เข้า fight ออก fight ได้ง่ายขึ้นนะต่อมาครับผมสาเหตุที่ผมบอกว่าไม่เร่งสาย damage สุดก็คืออันนี้แหละผมใช้เป็น Spear of Longinus ครับเอามาเพื่อลด cooldown นะครับผมเอา Spear of Longinus มาเพื่อลด cooldown เพราะ Oni Arm มันโดน nerf กากไปแล้วอ่ะมันแบบมันไม่มีดูดเลือดแต่ผมมองว่ากากมากเลยนะผมก็เลยจะไม่ใช้นะครับในส่วน Oni Arm ผมจะเปลี่ยน Oni Arm เป็นในส่วนของดาบคิเลยจะได้เร่งคิแรงๆนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเราอยากเร่ง damage แรงสุดๆเนี่ยให้เราเปลี่ยนจาก Longinus เป็นดาบ Broken Spear นะครับมันจะได้ damage ที่รุนแรงที่สุดสำหรับการคินะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เอาแบบไม่ต้องคิสุดก็ได้แต่ว่าสามารถมีลด cooldown เข้าวง fight ได้ง่ายนะครับมีเลือดให้สู้ด้วยสำหรับเอ่อ Spear Longinus เนาะก็บวกเลือดห้าร้อยนะครับประมาณนี้ อ่ะต่อมาก็เป็นดาบคีเนาะเร่ง damage คีแล้วก็เป็นในส่วน Fairy Tooth ครับออกเซตนี้มาเนี่ยเราจะเริ่มตีแรงแบบแรงจัดๆแล้วคีจะประมาณ สี่พัน กว่าๆแล้วนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าติ๋มก็ออกเป็นเกาะเกิดครับหรือว่าถ้าอยากเร่ง damage แบบโคตรแรงเลยเนี่ยก็ออกเป็นดาบดูดเลือดก็ได้สาเหตุที่ออกดาบดูดเลือดเพราะว่าไอเทมที่ผมออกมาเนี่ยแม่งไม่มีอันไหนดูดเลือดได้เลยนะครับถึงเราเนี่ยจะมี ulti ในการแบบยืนแท้งยืนรับตีนก็ตามนะแต่ว่าบางทีมันก็จะเป็นที่จะต้องตีเขาแล้วดูดเลือดมาบ้างอะคนบ้าอะไรจะใช้ ulti ตลอดเวลาถูกไหมนะครับก็เป็นดาบดูดเลือดก็ได้หรือว่าเป็นเกาะเกิดก็ได้หรือว่าถ้า late game มากๆเนี่ยสามารถขายรองเท้านะครับไปออกเป็นดาบดูดเลือดก็ได้เหมือนกันก็ Dextra ก็ยืนฟันยั่วๆฟันนัวๆในวง fight ได้หรือนะครับอันเนี้ยถ้าเราออกเป็นเซตเนี้ยเดี๋ยวบอกก่อนออกเป็นเซตเนี้ยเนี่ยคิจะประมาณ หกพัน บวกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากแรงกว่านั้นอีกนะครับถ้าอยากแรงกว่านั้นอีกก็ทำได้เช่นเดียวกันครับออกเป็น Broken Spear ครับมันจะเร่งความแรงแล้วเจาะ creep เจาะคนได้แรงขึ้นเนาะเราก็อาจจะขายเออ Spear Longinus ไปออกเป็นมุรามาสะก็ได้ก็จะเป็นเร่งความแรงของ damage อะไรประมาณนี้ไปได้อีกนะครับซึ่งก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในตอน late game เนาะสำหรับไอเทมของ Dextra นะครับประมาณนี้ผมจะไม่เล่นเป็นธนูฟาร์มนะเพราะมันไม่ค่อยแรงนะครับแต่มันก็ดูดเลือดอยู่แหละโอเคต่อมานะครับในส่วนของ rune นะครับอย่างที่บอกว่าผมเล่นเป็นสาย cri ใช่ไหมนะครับผมก็เลยจะใส่เป็น Rampage นะครับ ผมก็เลยจะใส่เป็น Rampage ซึ่งปกติเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเราสามารถใส่ rune ได้หลายเซตเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น rune เจาะร้อยห้อยคีนะครับก็คือ Onslaught หก Awake เอ่อ Onslaught ไม่ใช่สิ Onslaught แปด Rage สองแล้วก็เป็นสปิริตสิบ Dragon Claw สิบตรงกลางผมแนะนำให้ใส่เป็นสปิริตนะบางคนใส่เป็น Assassinate ก็จริงๆก็ไม่ผิดแต่ว่ามันจะตีช้าไงนะครับมันจะดูด stat ช้านะครับมันจะดูด damage มาช้า ผมก็เลยใส่เป็นเอ่อ Spirit กับ Dragon Claw ข้างหลังเป็น Spirit กับ Dragon Claw ข้างหน้าเนี่ยถ้าเล่นเป็นสาย Rampage เนี่ยจะได้ตีคีแรงก็เป็น Rampage สิบ Spirit สิบ Dragon Claw สิบนะครับหรือว่าถ้าเราจะเล่นเป็นสายที่ผมบอกก็เจาะร้อยห้อยคีก็เป็น Onslaught แปด Rage สองสปิริตสิบ Dragon Claw สิบนะครับก็จะเป็น Onslaught นะครับแล้วก็ให้ห้อย Rage มาประมาณนี้ หรือว่าถ้าจะเล่นเป็นสายแบบ เออเขาเรียกว่าทางสายกลางแล้วกันผมเรียกทางสายกลางแล้วกันก็เล่นเป็น Awake ก็ได้นะครับ Awake สิบเม็ดนะครับ Awake สิบเม็ด Spirit Dragon Claw คือข้างหน้าเนี่ยสามารถเอาไปใส่ pure ได้หมดเลยนะ Rampage สิบก็ได้ Onslaught สิบก็ได้ Rage สิบก็ได้นะครับหรือ Onslaught ห้อย Rage ก็ได้หรือว่า Awake สิบเม็ดก็ได้เหมือนกันคือแล้วแต่เลยว่าอยากเล่นสายไหนแต่ว่าวันนี้ผมมาสอนสายความแรงคีไงก็เลยมาเป็น Rampage นะครับ Rampage Spirit Dragon Claw ประมาณนี้นะครับต่อมาในส่วนของพลังแฝงครับส่วนใหญ่จะใช้คล้ายๆกันนะพลังแฝง Dextra เด็กตู อืมน้องเด็กตูตึ๊ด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  อืมอันไหนวะอ๋ออันนี้แหละอันนี้อันนี้อันนี้ถูกแล้วโอเคพลังแฝงก็จะเป็นฆ่าแล้วเด้งเลือดมานะครับฆ่าได้เลือดจะได้ยืนวง fight ได้นัวขึ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Devourer นะครับฆ่าแล้วเลือดเด้ง เอ็ม พี เด้งตัวนี้ไม่มี เอ็ม พี ก็ตัด เอ็ม พี ออกไปเอาแค่เลือดก็พอแล้วก็เป็นในส่วน Deadly Claw นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้มีคนใช้เป็น Bone Cutter สายนี้ก็จะเป็นแบบโดน stun น้อยแบบวิ่งเข้าวิ่งออกได้ก็น่าจะเหมาะกับสาย roam ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าจะใช้เป็น Bone Cutter นะแต่ว่าถ้าอยากเร่ง damage ก็เป็น Deadly Claw ครับผมมองว่าเหมาะแล้วก็เป็น Desperate Duel เหมาะสุดๆแล้วสำหรับ Dextra เพราะว่า Desperate Duel เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเราตีครบสิบ stack เนี่ยนะครับเราจะได้เลือดเด้งคืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เจาะเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้วิ่งเร็วอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับเป็นตัวละครที่เหมาะกับ Desperate Duel สุดๆแล้วนะครับต่อมาก็จะมาเป็น heal หรือแข็งก็ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่า heal น่าจะดีกว่าแล้วก็ในส่วนของ Gunslinger นะครับเอามาเร่ง damage ให้ตบโบ๊ะบะโบ๊ะบะแรงขึ้นนะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ Dextra พลังแฝงอื่นก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำสักเท่าไหร่เอาเป็นแบบนี้ละกันนะครับผมมองว่าดีสุดละก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการทำ combo การเดินฟาร์มการทำอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อในเกมนะครับก็ยังไงก็ตามใครดูถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมแล้วก็การทำ combo ของน้อง Dextra ใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับอย่างแรกที่พวกเราควรรู้เลยเนี่ย Dextra เป็นตัวละคร rank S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  สำหรับ patch นี้นะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี damage ตายยากเลือดเด้งรัวๆเวลาวง fight และที่สำคัญครับการออกตัดเลือดเนี่ยมันอ่อนลงเพราะว่าตัดเลือดมันโดน nerf ลงจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครตัวนี้เฉิดฉายสุดๆนะครับอย่างแรกที่ควรรู้เลยก็คือเกี่ยวกับสกิลของ Dextra นะการกดสกิลสอง Dextra ก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะระเบิดเลือดมันรอบๆตัวแล้วก็หลังจากนั้นการโจมตีถัดไปเนี่ยมันจะตีไกลขึ้นครับแล้วก็แรงขึ้นเรียกได้ว่า enchant damage หรือทำให้ damage แรงขึ้นพอเราอัพสกิลสองเต็มเนี่ยสมมุติว่าประมาณเวลสิบสองอัพสกิลสองเต็มมันจะ enchant damage หลังจากกดสกิลสองตีเนี่ยมันจะบวก damage มาอีกห้าร้อยเลยนะห้าร้อยนี่คือเยอะมากๆนะครับสำหรับสกิลสองส่วนสกิลหนึ่งเป็นการแบบกดค้างเนี่ยมันจะลากเรื่อยแล้วจะทำให้เราวิ่งเร็วแล้วพอเราปล่อยเนี่ยเราก็ยังวิ่งเร็วอยู่แล้วการโจมตีต่อไปก็เป็นการ enchant เหมือนกันนะครับหรือว่าการเพิ่ม damage ให้แม่งแรงขึ้นไปอีกก็คือสกิลหนึ่งสกิลสองอ่ะหลังจากกดปุ๊บอ่ะการโจมตีถัดไปเนี่ยจะเป็นการโจมตีพิเศษทั้งสองอันเลยสกิลสองพอกดปุ๊บมันจะปาดไกลสกิลหนึ่งพอแบบกดปุ๊บแล้วเราปล่อยเนี่ยแล้วเราตีเนี่ยนะครับมันจะเป็นการกระโดดไปสับเขาแต่ว่าสกิลหนึ่งอ่ะมันจะบวก damage ให้น้อยกว่าสกิลสองแต่จะทำให้เราวิ่งเร็วได้มากกว่านะครับสกิลสองจะไม่ช่วยเพิ่มให้เราวิ่งเร็วประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Dextra ก็ประมาณนี้เลยวิ่งไปลุมกับเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปบวกอะไรเงี้ยนะครับหาฟาร์มหาอะไรไปก่อนในช่วงต้นเกมอาจจะเก่งไม่มากแต่ตอน late game เนี่ยบอกเลยว่าสับทีเดียวหายนะครับ Dextra เป็นตัวละครที่เอาไปเล่นได้จริงๆหลายตำแหน่งมากนะไม่ว่าจะเป็น roam หรือว่าป่าหรือว่า offlane นะครับเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยการเปิด ulti ของมันจะทำให้การโจมตีของอีกฝั่งเนี่ยไม่ลดเลือดมันสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นการเพิ่มเลือดให้มันด้วยเวลาเราเลือดน้อยๆเนี่ยแนะนำให้เปิด ulti นะครับแล้วเขาตีเราเลือดเราจะเด้งแต่ถ้าเขาไม่ตีเลือดเราก็ไม่เด้งนะครับการเล่น Dextra เนี่ยมันเกี่ยวกับเชิงผมเรียกว่าเกี่ยวกับเชิงคือถ้าอีกทีมเชิงดีเห็นเราเปิด ulti ไม่ตีแล้วก็รอจน ulti เราหมดแล้วมาฆ่าเราอันเนี้ยเราเจ็บเองนะครับอันเนี้ยเราเจ็บเองแต่ว่าถ้าอีกทีมเนี่ยไม่มีเชิงแบบมาตีเราแบบเนี้ยอันเนี้ยทีมเนี้ยค่อนข้างจะดีนะคือเขาไม่ตีผมเปิด ulti ปุ๊บเขาวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเขาไม่ตีเพราะถ้าเขาตีผมผมเลือดเต็มแน่นอนบอกเลยเลือดแบบยืนยาวๆก็เลยวิ่งหนีแต่ก็วิ่งหนีก็วิ่งยากครับกับ Dextra ดูสภาพมันดีเนี่ย damage แม่งโคตรเวอร์นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราควรรู้เลยเกี่ยวกับ Dextra นะครับนอกจากจะมี damage เข้าไปสับเข้าไปสับสกิลหนึ่งเพิ่ม damage สกิลสองเพิ่ม damage ulti เพิ่มแบบตายยากขึ้น passive ของมันนะครับเป็นการโจมตีปกติเนี่ยเวลาเราโจมตีปกติใส่ฮีโร่นะครับมันจะเป็นรูปโซ่เลือดขึ้นมาไอ้โซ่เลือดเนี่ยแหละหนึ่ง stack ของเราเนี่ยที่ตีไปใส่เขาเนี่ยหนึ่งครั้งที่ตีใส่เขานะครับจะได้หนึ่ง stack หนึ่ง stack เนี่ยคือบวก damage ให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการดูด damage จากอีกทีมมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเนี่ยตีเขา damage เราเพิ่ม damage เขาลดนะมันดูด damage จากอีกฝ่ายมาด้วยนะครับสามารถดูดได้ฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยมากสุดก็คือแปด stack นั่นเองนะครับสมมุติว่าเอ่อแพนด้ามี damage อยู่หนึ่งร้อยผมตีแพนด้าครบแปดทีนะครับ stack ผมได้แปดแพนด้าโดน damage ลดเหลือเก้าสิบสองผม damage เพิ่มมาจากร้อยนึงเป็นหนึ่งร้อยแปดประมาณนี้มันหักกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้สูงสุดยี่สิบ stack ก็คือตีฮีโร่ประมาณสัก เอ่อสามตัวขึ้นไปสามตัวถ้าสามตัวเก็บ stack ครบเนี่ยก็จะครบ stack ครบยี่สิบนะครับสามารถแบบเก็บความแรงเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวละครที่แบบนอกจากจะอึดตายยาก damage มี enchant damage damage แรงแล้วแม่งยังทะลึ่งแบบดูด damage อีกฝ่ายอีกนะครับก็เป็นตัวละครที่น่าเกลียดสุดๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะเห็นปะผมจะอัพ skill สองนำเพราะ skill สองบวก damage skill หนึ่งก็บวกถ้าเต็มอะ skill หนึ่งหลังจากกด skill หนึ่งปุ๊บนะครับมันจะบวก damage ให้เราสามร้อย skill สองจะบวก damage ห้าร้อยก็กดหนึ่งฟาดหนึ่งทีกดสองตีหนึ่งทีอะตัวแตกหัวขาดนะครับเหมือนกับไฮไลท์ที่ผมเอาให้ดูตบลาวิวสองทีลาวิวตาย <laughs> นะครับตบลาวิวสองทีลาวิวตายเห็นไหมอันเนี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นโอเคอยู่นะคือเขารู้ว่าแบบมันไม่ควรตีผมตอนที่ผมเปิด ulti นะครับไม่งั้นผมจะแบบยืนทนคงกระพันนะ อ่าฟาร์มไปเรื่อยฮะ อย่างที่เห็นอันเนี้ยเห็นว่าเห็น stack ป่ะสิบสองเนี่ยสิบสอง สิบสอง สิบสอง stack เนี่ยก็คือแบบเป็น stack ที่ผมดูดมาจากคิวเลนแล้วก็ดูดมาจากลาวิวนะครับก็ลด damage เขาเพิ่ม damage เราก็ยืนตีได้ทั้งวันเลยแล้วก็ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เคลื่อนที่ได้เร็วเชี่ยๆนะครับกด skill หนึ่งครั้งเห็นป่ะวิ่งเร็วพอปล่อยปุ๊บแม่งวิ่งเร็วอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจาก skill หนึ่งจะทำให้วิ่งเร็วแล้วเวลากดเนี่ยเราจะเห็นวงใช่ไหมครับเป็นวงสีแดงๆซึ่งไอ้วงสีแดงๆเนี่ยแดงๆอ่อนๆเห็นไหมแดงๆอ่อนๆถ้ามีฮีโร่อยู่ใกล้ๆวงเนี่ยต่อให้เรามองไม่เห็นเขาอ่ะมันจะเป็นเลื่อยตกใส่หัวแปลกแล้วก็แบบไหลกลับมาหาเราซึ่งไอ้ไอ้เลื่อยนั่นก็มี damage นะครับแต่ผมไม่ถือสาอะไรผมคิดว่าเป็น damage ที่แม่งโคตรจะน้อยเลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ไม่ต้องออกโอมิอาร์มนะผมมองว่าไม่เหมาะนะครับ โอมิอาร์มเนี่ยเมื่อก่อนมันดีมันเอามาแบบลด cooldown เพิ่มความแรงในการโจมตีแล้วก็ดูดเลือดแต่ที่สำคัญที่ผมมองคือดูดเลือดแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีดูดเลือดให้ผมละผมก็ไม่สนใจมันละผมก็ไปใช้เป็นดาบคิดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะแรงมากกว่าเนาะแล้วก็ในส่วนของดาบฟาร์มที่แบบผมยังออกอยู่เนี่ยเพราะผมอยากได้ damage ครับผมไม่ได้แบบอยากได้ไอ้พวกสิ่งที่เรียกว่าดูดเลือดเลยไม่เอาดูดเลือดเอาแต่ damage จะเล่นเป็นสาย damage ครับ <coughs> ถ้าเราไม่มองดูดเลือดเนี่ยดาบแดงก็ buff damage มาสิบหน่วยนะครับซึ่งถามว่าสิบหน่วยเยอะไหมโคตรจะน้อยเลยครับสำหรับผม damage สิบหน่วยนี่น้อยสุดๆเราตีแบบดูดดูด damage จากอีกฝ่ายทีสองทีก็น่าจะเกินละเผลอๆถ้าเป็น late game เนี่ยเราไปตีพวกแบบเซนิตอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหดูด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกินแล้วครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกินแล้วครับ damage สิบหน่วยเนี่ยโคตรจะน้อย อ่ะฟาร์มไปก่อนเนี่ยตัวละครเราจะสังเกตว่าเวลาเราเล่นตัวละครตัวเนี้ยพยายามที่จะแบบลาก skill หนึ่งแล้วก็เดินฟันลาก skill หนึ่งแล้วเดินฟันเราจะวิ่งเร็วครับกด skill หนึ่งแล้วแม่งวิ่งเร็วจัดๆเลยหลังจากที่กดปุ๊บมันจะมีสถานะค้างอยู่เห็นปะมันจะมีกด skill หนึ่งเสร็จปุ๊บเราปล่อยนะครับเราก็จะสามารถกระโดดไปสับหัวเขาได้แต่ถ้าเรากด skill สองหลังจากกด skill หนึ่งเลยมันก็จะกลายเป็น skill สองแทนประมาณนี้นะครับ วิธีการ combo ของ Dextra จริงๆไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นตัวละครบางระจันครับก็กด skill หนึ่งเข้าไปปุ๊บกระโดดฟันเขาหนึ่งทีให้ติด slow นิดนึงนะครับติด slow ห้าสิบวิ skill หนึ่งถ้ากดแล้วเราไปกระโดดสับหัวเขามันจะติด slow ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ห้าสิบวิสิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวินะครับประมาณนี้เออ กดตีๆไปนะครับ จะสังเกตว่าเราตีปกติ หกร้อย กด skill ปุ๊บ พันสองร้อย เห็นไหม damage มันจะแรงขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่า buff damage มาแบบสุดๆตีไปกดป้าป้าป้าเนี่ย skill สองเนี่ยสำคัญครับ เวลาเข้าไปคุกวงในไปนัวใน fight เนี่ยกด skill สอง แล้วก็ถ้ากด skill สองโดนฮีโร่นะครับ มันจะเด้งเลือดให้เราประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่ได้ <laughs> ก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นสาระอะไรสำคัญสักเท่าไหร่อะเด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เฉยๆนะสำหรับผม พยายามยืนดักครับ รอเขาวิ่งมากด skill หนึ่งชาร์จ ปล่อยปุ๊บตบปุ๊บ skill สองโบ๊ะ อ่าเห็นปะเวลาเราใกล้ตายอะไรเงี้ยนะครับ เวลาเข้า fight ใหญ่ๆเนี่ยเราก็พยายามจะเปิด ulti นะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาไม่กล้าตีเราต่อให้เขากล้าตีเราเลือดเราก็เต็มอยู่ดีครับ เพราะงั้นเขาก็ไม่มีตัวเลือกนอกจากวิ่งหนีหรือว่าตีสู้ ซึ่งทั้งการวิ่งหนีและตีสู้ก็ไม่ได้ทำให้จะชนะ fight ตัวผมสักเท่าไหร่หรอกครับ ตัวผมแม่งก็ยังโหดอยู่ดี แล้วก็เวลาไล่ล่าเนี่ยเราเปิด skill หนึ่งใช่ปะปล่อยปุ๊บแม่งก็ยังวิ่งเร็ววิ่งเร็วเสร็จพอไปถึงใกล้ศัตรูปุ๊บกระโดดสับหัวสับหัวเสร็จเขาติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวิอีก ก็ยาวๆครับสับเสร็จปุ๊บ skill สองปาดปาดปาด skill หนึ่งกลับมาก็วิ่งลากแล้วก็ตบหัวก็ต่อ เนี่ยตัวมันแบบ ผมมองว่าตัวมันเก่งมากๆเลยแผ่นนี้ อ่า แล้วก็เห็นว่าโลลาวิวไม่สามารถที่จะป้องกัน damage จาก skill หนึ่งของ Dextra ได้นะครับ มันอารมณ์เดียวกับโล่ของลาวิวไม่สามารถที่จะป้องกันการพุ่ง skill สองแล้วยิงกระสุนของทอนได้ยังไงอย่างนั้นนะครับ มันคือแบบ damage ที่บวกมากับการโจมตีพื้นฐาน ซึ่งโล่ของลาวิวกันไม่อยู่ครับ กันไม่ได้ครับ <laughs> แรงสุดๆนี่กระโดดสับทีพันหกนะครับพันหกตี creep ทีสองพันกว่า ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ งัดไปแล้วก็สับ งัดไปแล้วก็สับ เห็นไหมตัวนี้มันเก่งครับ ตัวนี้มันเก่ง แต่ข้อเสียของมันเลยคือ ถ้าไปยืนในป้อมนานเกินไปอะนะครับ เราจะตายเองนะ แบบโดนลากเข้าไปเงี้ย แล้วแบบลืมเปิด ulti หรือแม้กระทั่งเปิด ulti ไปแล้วก็ตามนะแบบนี้เปิด ulti ไปแล้วก็ตามป้อมตีแล้วเต็ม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  หลังจากนี้โดนดูดดูป้อมแม่งยิงครับ <laughs> ดูป้อมแม่งยิง ยิงหนึ่งทีนี่ตัวจะขาดนะครับ ยิงหนึ่งทีประมาณแบบป้อมอ่ะมันจะเก็บ stack ครับ ครั้งแรกมันจะเบา ครั้งที่สองจะแรง ครั้งที่สามจะแรงแรง ครั้งที่สี่จะแรงจุงกระเบยนะครับ จะโดนสี่ทีขึ้นไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวขาดครับผม ทีแรกไม่เจ็บ ทีที่สองเริ่มเจ็บ ทีที่สามนี่กูเจ็บจังวะ ทีที่สี่ <laughs> ฆ่ากูนะครับ ฆ่ากูเถอะนะครับ มันคือความแรงของป้อมในแพทแพทนี้นะ ก็สาเหตุที่ป้อม buff มาแล้วยิงแรงขึ้นก็เพราะอี Dextra เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันสามารถไปได้ป้อมได้โกงเกินไปนะ เขาก็เลยผมคิดว่า จี เอ็ม ก็เลยต้องปรับให้ป้อมมันโหดร้ายขึ้นมานะ ก็เลยเป็นความซวยของฮีโร่ทั้งเกมนี้ไปนะ แต่ว่าความผิดผมบอกเลยว่ามาจาก Dextra ล้วนๆครับผม Dextra ล้วนๆเลย เพราะงั้นถ้าไม่งั้นอ่ะ ถ้าไม่ปรับความแรงของป้อมขึ้นอ่ะ Dextra มันจะขี้โกงกว่านี้ครับ มันจะแบบยืนได้ป้อมแล้วยืนยืนอ่ะ พอเปิด ulti ปุ๊บ เด้งเลือดจะเลือดเต็มแล้วใช่ป่ะ หลังจากเลือดเต็มปุ๊บ ulti หมด ก็โดนป้อมตีเบา ก็วิ่งออกจากป้อมแบบหน้าด้าน แต่พอแบบเนี้ยโดนป้อมตียิ่งตียิ่งแรงยิ่งตียิ่งแรงเนี่ย Dextra มันจะไม่ค่อยกล้าไปซ่าในป้อมเยอะนะครับ แต่ที่สุดมันก็มันก็ซ่าอยู่ดีแหละ ถ้าไม่โดน stun ตายห่าในป้อมอะนะครับ เราสามารถเปิด ulti ได้กับ creep ด้วยนะ เห็นปะกับคองเนี่ยผมเปิด ulti ไปให้คองมันตีผมผมก็ไม่เจ็บนะครับ ยิ่งเลือดน้อยอ่ะยิ่งน่าเปิด ulti เลือดน้อยเปิด ulti ก็คือแบบอย่างที่บอกนะ ตัวเราจะไม่ตายครับ ตัวเราจะไม่ตายเด็ดขาดภายในประมาณสามวิที่เราเปิด ulti เนาะมันจะยืนแบบ แล้วถ้าเป็น damage ที่เข้ามาน่ะมันจะเด้งเลือดให้เราสุดๆนะครับ ซึ่ง ulti ก็มีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าถ้า damage มันเกินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการรีเลือดอ่ะมันจะไม่เพิ่มต่อ สมมุติว่าเลือดเรา เจ็ดพัน ใช่ป่ะเราโดนตัวบ้าอะไรไม่รู้อยู่ตีที เจ็ดพัน แล้วตอนนั้นเลือดเราเหลือ สองพัน อ่ะเลือดเราจะไม่เด้งขึ้นมา ห้าพัน แล้วก็แบบเป็น เจ็ดพัน นะมันจะเด้งมาแค่แบบ สองพัน อะไรเงี้ยจะเด้งมาแค่พันกว่า สองพัน พันกว่า สองพัน มันจะแล้วแต่ฮิตแต่ละทีครับไม่งั้นถ้าแบบโดน damage ปุ้มเดียวแล้วแม่งเด้งเต็มเนี่ยมันขี้โกงเกินนะครับบอกเลยว่าขี้โกงเกินมันจะแบบโกงจัดๆเลยแค่นี้ก็โกงแล้วนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับตัวละครของเรา คืออย่างที่เห็นแหละเนาะมันเป็นตัวละครที่คุกวงในครับมันจะเก่งในช่วงแบบ กลางเกม late game ต้นเกมจริงก็เก่งเพราะว่ามันตายยากนะครับเอาไป roam ก็ดีเอาไปฟาร์มก็ได้เอาไปยืน offlane ก็แยกดันได้ดีครับไม่ค่อยมีตัวไหนที่จะฆ่ามันได้ยกเว้นแต่จะลุมนะครับเนี่ยเวลาไปยืนตีกับเขาอ่ะมันก็เนี่ยดูนะดูด damage ดูด damage เลยผมสับกี่ทีนับดูดิหนึ่งสองหาย ใช้ skill หนึ่งเข้าไปปุ๊บสับปั๊บกดสองตบอีกทีนะครับ กดหนึ่งฟันกดสองฟันแค่นี้แหละ skill เราไม่มีอะไรเลยแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งของตัวนี้ คือเวลาเราเปิด skill หนึ่งครับผมเวลาเปิด skill หนึ่งแล้วก็จามหัวเนี่ยนะครับกระโดดจามหัวเนี่ยมันจะเป็น damage ที่ไม่สามารถทำ damage ใส่ป้อมได้ครับเช่นเราลากไปวืดเตรียมตัวกระโดดสับหัวปั๊บเราสับป้อมป้อมเลือดไม่ลดสักนิดเลยนะครับไม่ลดไม่ลดแบบไม่ลดจริงๆถ้าใช้ skill หนึ่งลากเข้าไปแล้วกระโดดฟันป้อมเนี่ยป้อมเลือดไม่ลดถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะไม่ลดนะครับแบบไม่ลดเลยหลังจากที่ผมเล่นมาหลายรอบนะก็มันก็น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันปรับให้ไม่โกงเกินไปอ่ะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราลาก skill หนึ่งเนี่ยแล้วเราปล่อยใช่ปะมันยังวิ่งแบบมี stack ของ skill หนึ่งอยู่นะครับพอเราฟันปุ๊บแล้วกด skill หนึ่งวิ่งหนีออกมาจากป้อมอีกมันจะขี้โกงไปเพราะงั้น skill หนึ่งก็ไม่สามารถทำ damage กับป้อมได้นั่นเองแต่ skill สองก็ยังทำได้อยู่นะเท่าที่ไปสับหมับๆเอาอะ เห็นปะเวลาตีนะครับตีปกติโอ้โหคิ สี่พันสี่ร้อย โคตรจะแรงเลยนะมีดาบแดงสยองขวัญอีกเล่มนี้บอกเลยเพลินๆ พยายามลากรอเขากระโดดไปค่อยสับหัวโบ๊ะ skill สองโบ๊ะเนี่ยถ้าตีหนึ่งทีตี skill หนึ่งตี skill สองตีแล้วติดคีเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงครับบันเทิงสุดๆอ่ะแต่ Dextra เหมือนจะแข็งนะแต่จริงๆมันบางนะครับ ตัวละครเหมือนจะแข็งจริงๆแหละแต่จริงๆแม่งบางมากๆนะยิ่งโดนป้อมตีบ่อยๆเนี่ยเหมือนกับแม่งโคตรแรงเลยป้อม ป้อมแม่งตีโคตรแรงเลยแพทนี้นะครับประมาณนี้สำหรับการเล่น Dextra นะใครชอบคลิปนี้นะครับย้ำก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้มีผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะอ่ะเนี่ยกด skill สองตีป้อมได้ปกตินะแต่ถ้ากดหนึ่งกระโดดจามหัวเนี่ยไม่ติดแน่นอนนะครับ ลาก skill ไปฮะสับโป๊ะปะโป๊ะปะเห็นไหม damage มันจะแรงครับดูดดูด damage ยิ่ง late game อะ Dextra ยิ่งอันตรายถามว่าทำไมยิ่งอันตรายก็อีกทีมยิ่งมี damage เยอะถูกไหมเขายิ่งมี damage เยอะผมยิ่งดูด damage เขามาแรงแล้วถ้าผมดูด damage ได้สามคนสี่คนห้าคนแบบพวกดูด damage จากพวกแบบตีแรงๆมาผมก็ยิ่งตีแรงเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะมันดูด damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ดูด damage หนึ่งหน่วยเนี่ยดูดูผมตบดิ <laughs> ดูผมตบดิทุกคนแบบปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายเลยแล้วก็เออไอ stack ที่เราได้โซ่นี้มานะครับมันสามารถติดได้ทั้งการใช้ skill หนึ่งแบบมีไอเลื่อยตกลงมาใส่หัวกด skill หนึ่งกด skill สองหรือว่าเรากด skill อะไรตีอะไรเนี่ย stack จะเด้งขึ้นมาหมดเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยม very good นะฮะอ่ะฟาร์มต่อฮะอันนี้ผมออกเป็นดาบดูดเลือดไปเนี่ยตีดูดเลือดเออน่าจะออกเป็น The Beast ใช่ไหมเมื่อกี้ก็เป็นไอเทมที่ผมมองว่าเหมาะสำหรับฮีโร่สาย assassin กับทุกตัวนะมูลาดน่าจะออกนะครับไอชิ้นเนี่ยจะได้แบบตีดูดเลือด creep ขึ้นหรือว่าจะออกเป็นทารอนก็ได้ถ้าแบบอยากได้แบบตีเร็วแล้วก็อยากได้ดูดเลือดนะครับทารอนก็ดูดีอ่าเซตไอเทมนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมที่เร่ง damage สุดสุขสันต์ผมเรียกว่าเร่ง damage สุขสันต์แล้วกันอ่ะเนี่ย หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ damage คีที่ผมมองว่าน่าจะดูแรงที่สุดแล้วละมั้งนะครับสำหรับ Dextra ในตอนนี้นะครับในอนาคตอาจจะแรงกว่านี้ถ้ามีการปรับปรุงดาบคีขึ้นมาให้มันแบบตีติดคีแรงกว่านี้แต่ว่าแค่ หกพัน ก็เกินไปละนะครับอย่างที่เห็นว่า damage เราตีโดนฮีโร่เนี่ย สองพัน สามพัน สี่พัน เนี่ยมันไม่ใช่ damage น้อยๆนะต้องบอกก่อนตีโดนฮีโร่ สองสามพัน เนี่ยก็คือแบบโคตรขี้โกงแล้วครับประมาณนี้เลยนะสำหรับการเล่น Dextra เดี๋ยวไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เช่นเดิมนะครับไปละบ๊ายบายเจอกันจ้า